ไม่เห็นแก่ตัว
อันนี้ผู้หญิงผู้เฒ่าเพิ่นก็มาก่อนแล้วเนาะ
อาตมาเคยพูดว่าพวกเราทั้งหลายในปี2 ปีมานี้
มาสวยเดี๋ยวนี้
ชอบทำบุญสุนทานกันมาก การคมนาคมก็สะดวกไปทัศนาจรแสวงบุญกัน แต่มามองดูแล้วมันไปแสวงบุญอย่างเดียว แต่มันว่าให้มีศีลธรรมให้รู้จักศีลธรรม
มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เรามาวัดเนาะอันนี้เรา มาสวยได้จักหน่อยเนาะผู้เฒ่าเพิ่น
เช่นเพชรเม็ดนี้ของใครนะฉันอยากได้
ปัดกวาดเดินด่านวัดแล้วเนาะเราก็มาใส่บาตร
แต่ฉันจะขโมย ก็กลัวจะบาป
เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ
นี่เท่าจึงจะมีพลังเกิดขึ้นมา
กวาด ยายเพิ่นช่วยกันกวาดตาด
ช่วยแก้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง
ก็เริ่มมาได้แล้วเนาะอันนั้นก็เป็นมุมเขาเนาะมุมจัดอาหาร
โอ้ยก็มาเมื่อคืนนี้เด้กายไม่ได้บ่เห็น
นี่เราก็ยังเข้าไปนั่งเนาะ นั่งอยู่นำผู้เฒ่า เพิ่นปูสาดไว้นะจ๊ะ
กา ปรมังสุขังอะหังบูชามิสาธุสาธุสักเคกาเมจรูปีสิริสิการัตเตจันตลิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ปัสสุตังอนัปปกัน ติ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว กราบโอกาสพระอาจารย์พระครูสุวรรณเจติยาธร เจ้าคณะตำบลกุดบงเขต2พระอาจารย์ ยาท่านไวยคุณ ยาท่านมืด โอ้โหสิเอิญยังไงเนาะ พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ ขอเจริญพรท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดบง ท่านประธานสภา ท่านรองนายกท่านผู้ใหญ่บ้าน ตลอดทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุกคน ก็อนุญาตให้ญาติโยมมามือลง หาบอกว่า ให้มา ให้หลังจากที่ฉันภัตตาหารเสร็จปุ๊บท่านก็จะให้เข้าไปประจำแต่ละกรด แล้วก็จะมีพระที่เป็นจเรในคอยเดินตรวจ ให้ไปปฏิบัติอยู่ที่กรดท่านบอกอย่างนี้ ให้แต่ละรูปไปปฏิบัติอยู่ที่กรดของตัวเอง แต่ถ้ารูปไหนที่นอน ท่านก็จะมีพระเจรไปจดบันทึกเอาไว้หมายเลขนั้นหมายเลขนั้น พอถึงเวลา ปุ๊บ ท่านจะให้พัก รูปอื่นได้พักแต่รูปต่อไปนี้นะท่านจะประกาศว่ารูปต่อไปนี้คือพระเกจิอาจารย์จะมาสวดอิติปิโส108จบ <laughs> คอยฟังชื่อรูปไหนที่ไปนอนหรือว่าไปหลอยดูดบุหรี่นี่ก็จะโดนแล้วไปสวดอิติปิโส108จบ ท่านจะมี ไอ้บาตรใหญ่ๆใส่น้ำมนต์หรือว่าไหน้ำมนต์เอาไว้ ก็จะมีพระไปสวดตลอด เพราะว่าท่านเคร่ง บางรูปก็จะชอบ บางรูปท่านก็จะสมาทานว่าตลอดระยะเวลา15วันเลยนะเข้าอยู่ที่วัดวิสุทธิมรรค15วันบางรูปท่านก็จะสมาทานว่าไม่นอน โยมว่าทำได้ไหม ไม่นอน เขาจะคิดว่าโอ้คนบ่นอนจะได้บ่ได้นะที่ท่านปฏิบัติเคร่ง ไม่นอนจริงๆนั่งเวลาหลับก็ท่านก็จะนั่งหลับเอา นั่งหลับเอา แต่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นอาจารย์กรรมท่านก็จะบอกว่าถ้าท่านจะปฏิบัติเคร่งอย่างนี้ ต้องออกงานปริวาสก่อนอย่าปฏิบัติในงานปริวาสเพราะมันจะกดดันตัวเองแล้วก็กดดันรูปอื่นด้วย แต่ท่านก็ พอใจที่จะทำแบบนั้น พอปฏิบัติแบบนั้น ญาติโยมก็จะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเพราะอะไรเพราะ ในงานปริวาสกรรมนี้ญาติโยมที่ท่านมาเข้าปริวาสกรรมก็คือท่านมาชำระศีลของตัวเอง ชำระศีล อาจจะ ฝ่าฝืนหรือไม่ฝ่าฝืนอาจจะบกพร่องได้นะสังฆาทิเศษนี่ ไม่บอกพ่อตา ภิกษุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิง เป็นสังฆาทิเศษ ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดเกี่ยวหญิง สุมือนี่มันเกี่ยวได้บ่ อะโหลโยมโอ้คิดฮอดโยมเด้ไปแล้วเด้นั่น <laughs> มันสุ่มเสี่ยง บางท่านท่านอาจจะพิจารณาแล้วเรา ไม่ได้ฝ่าฝืนไม่ได้บกพร่องไม่ได้เป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ก็มาเพื่ออะไรมาเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม ญาติโยม นี่พระที่ท่านมาเข้าปริวาสกรรม ศีลบริสุทธิ์ ศีลบริสุทธิ์ ในขณะที่ศีลบริสุทธิ์ ถามว่า ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ตรงนี้ท่านทำอะไร ท่านจะสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา เมื่อท่านปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม ไอ้สองไม่เลยบ่ เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม ทีนี้ถ้าหากว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่า พระที่ท่านมาเข้าปริวาสกรรม จิตของท่านเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิ เฮาบ่ฮู้แม่นบ่พ่อตา เฮาบ่ฮู้ แล้วถ้าเกิดว่า หลวงพ่อหลวงพี่หลวงนาที่นั่งอยู่ตรงนี้ท่าน เมื่อคืนนี้ท่านนั่งสมาธิแล้วจิตของท่านสงบล่ะ จิตของท่านดิ่งเข้าสู่สมาธิเกือบจะได้ฌาน ในขณะนั้น ตอนเช้านิยม ถ้าจิตของท่านนี่เป็นสมาธิตอนนั้นนี่ เขาจะได้บุญหลาย ในครั้งพุทธกาลก็มีนะ พระที่ท่านปฏิบัติเข้านิโรธสมาบัติแล้วออกจากนิโรธสมาบัติ ใครที่ได้ทำบุญกับท่านนี่อธิษฐานเลย ปรารถนาอะไรก็จะได้ ได้ทันทีเลย เห็นบ่ ปุณณเศรษฐี นี่ในปุณณเศรษฐีเคยได้ฟังอยู่บ่ ใส่บาตรให้พระสารีบุตรนะออกจากนิโรธสมาบัติ เล่านี่ถวายน้ำให้พระสารีบุตร ถวายน้ำให้แปรงฟัน ถวายไม้สีฟัน นะ วันนี้ผู้เมีย หาบเข้ามา บุญบ่หน่อย ได้ขวนขวยแล้ว ได้สร้างที่พึ่งให้กับตัวเอง ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพยายามอย่าให้ตัวเองตกต่ำขึ้นมา อย่าให้ตัวเองตกต่ำ ถ้ามันตกต่ำแล้ว มันจะขึ้นมายาก เอาท้ายๆ โยมเคยได้ยินนิทานเรื่อง นักพรตหวงศีลบ่ บ่ฮู้แล้วกันหน่อย เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่านี่ เสียงจิ้งหรีดที่ห้องนี่ แต่ก่อนเป็นนักพรต เป็นนักพรต เรา รักษาศีลแบบเคร่ง เคร่งในศีลยอมตาย แต่บ่ยอมให้ศีลขาด ไปตามหมู่ที่นี่ เอามาเฮ็ดที่นี่ ทำบุญสุนทรทานเป็นผู้บ่ประมาทในชีวิต ดังนั้นมื้อนี้ เฮาได้อยู่4ประการบ่ 1ได้แสดงออกถึงความเป็นญาติธรรมให้ปรากฏชัดเจน มาทำนุบำรุงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาส่งเสริมซึ่งกันและกัน 2ได้บูชาคุณของผู้มีพระคุณ เพราะว่าที่เป็นคุณของพระรัตนตรัยคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้องเขาจะได้กรวดน้ำทำบุญอุทิศหาเพิ่น สามเขาได้บำรุงพระพุทธศาสนา เอาข้าวปลาอาหารมาทำนุบำรุงเพิ่นเพิ่นฉันเป็นพลังงานที่จะไปเผยแพร่พุทธศาสนาต่อไปแล้วก็สุดท้ายเขานี่เป็นผู้ เฮ็ดบุญเองได้บุญเองด้วยตัวของเราเองถือว่าเป็นผู้บ่ประมาทก็ขอฝากเอาไว้พอแล้วล่ะเนาะ พอแล้วล่ะเดี๋ยววันที่26สิมาใหม่อยู่ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บุญกุศลคุณงามความดีที่คณะญาติโยมได้ทำมาแล้วในอดีตก็ดีหรือกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ดี จงเป็นพลวปัจจัยหนุนส่งให้คณะญาติโยมประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ความนึกคิดปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกประการแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้
เชื่อลูกมันหลายคนหลายมือจับเอาดิ
เอาแม่เอาใส่แม่
ใส่เอาใส่ ใส่ทำไมบ่ให้ครับบัดเนี่ย
ให้อยู่เนาะลูก
ตอนนี้เราวัดเข้าที่เต็มบาทแล้วนะ
กินเด้อเฮ็ดคือกินนี่ละจับไปคนนี้เพิ่นเต็มให้ได้กิน
โอ้ลมพัดลมอย่าใส่หลายพันเต็ม
นำพา ทางไป
ใส่น้อยๆ มันหลายคนฝากทางยุ่มกี่บ่ได้ใส่ เอาใส่มาช่วย เพิ่นฝากสามคนสามคนต้องเอามาใส่เพิ่น
มันได้บุญนำกันว่า
เออมันได้บุญนำกัน โอ้เพิ่นเอาขนมมาใส่พร้อมมื้อนี้มันเลย เต็มนะ
เพิ่นเข้าใจผิด
เออเพิ่นเข้าใจผิดเพิ่นมาใหม่
เพิ่นบ่เคยก็อย่าเพิ่นเออบ่เป็นหยังดอก
เพิ่นมา
เพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่ผิดอะดิ
เพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่ผิด
แต่ว่าถ้าเรารู้เรายังเฮ็ดแล้วก็ผิดบัดนี้
ใส่หลาย
องค์สุดท้ายแล้วเอา
ใส่คำใหญ่เพราะว่าเพิ่นฝากหลายคนก็เลยมันหลาย
ที่ใส่ นี่เราก็ใส่แล้วแล้วเนาะเราก็ออกมาอยู่ข้างหลังเลยนะ พระคุณเจ้าเพิ่น บิณฑบาตแล้วแล้วเพิ่นก็สิไป เอาภัตตาหารนะจ๊ะ
จะมาแสดงพระธรรมเทศนา
จ้ะบัดนี้เราก็สิเมือกันแล้วเนาะจ้ะ
ในมื้ออื่นก็ทางเจ้าภาพภัตตาหารก็แม่น
ให้สุผู้สุคนได้บุญนำกันเด้อจ้า
แม่ยายหมิว และก็
ก็เลิกวัดกันแล้วเนาะจ้ะ
หมิวและก็นาง
นะฮะ
ลืมชื่อซ้ำบัดนี้
เราก็สิเมือกันแล้วเนาะจ้ะให้ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ให้ได้บุญ
สองสามเจ้าภาพเด้อมื้ออื่นเนี่ย
ได้กุศลนำกันหลายๆเด้อจ้า
ขออนุญาต เอาเบิ่งอยู่จัก
ขอบคุณหลายๆจ้า